สวัสดีครับ ลุงตั้มเกษตรมือถือครับ วันนี้ อยากกินข้าวเหนียวครับ แต่ว่ายังไม่ได้ เอาข้าวไปมาเลยครับ ก็เลยจะมาทำวิธีการหุงข้าว นึ่งข้าวโดยใช้หม้อ หม้อ หุงข้าวเราปกตินี่แหละครับ แต่ว่าเราจะใช้ข้าวเหนียวแทนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง นะครับ ข้าวใช้หนึ่งถ้วยนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปซาวข้าวกันครับ อันนี้นะครับหม้อข้าวเรา แล้วก็เอาใส่ลงไปเลยทำเหมือนหุงข้าวปกติเลยนะครับผมนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดไฟ กดให้ข้าวหุง ฝาหม้อปิดครับ แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าจะได้กินข้าว เหนียวไหมวันนี้ หรือจะเป็นข้าวเละไป เดี๋ยวรอชมครับ รอให้ข้าวเด้งข้าวดีดก่อนนะครับ เรามาดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ข้าวเด้งแล้วนะครับเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ เอาไม้พายมาคนคนให้มันเข้ากันทั่วๆ เพราะว่ามันยังสุกไม่หมดครับ มีบางอันสุก บ้างไม่สุกบ้างอยู่ในนี้ พอเราคนกัน จนมันทั่วๆแล้วพี่น้องขออนุญาตเคาะก่อนเนอะ ติด นะครับแล้วเราก็ปิดไว้อีกทีนึงครับ เหมือนกับว่าเป็นการอุ่นไว้ด้วยพี่น้อง นะครับไฟเราก็ยังไม่ต้องถอดนะครับ ให้เครื่องมันเหมือนกับเรา อบข้าวที่มัน ใกล้ๆสุกไว้อะ ให้มันได้ความร้อนเนี่ยพอถึงเวลามันก็จะ นี่ครับเม็ดข้าวตอนนี้ก็คือ ยังสุกไม่ดีอะพี่น้อง เห็นไหมครับ อืม รอดูครับว่าจะเป็นยังไง ครับผม คราวนี้เขามาเบิง กันต่อครับว่าเป็นยังไงอืม ควรห่วยห่วยบ่พี่น้อง พี่น้องสังเกตเม็ดข้าวอยู่ในทัพพีนี่อันครั้งแรกนะครับ ที่เขามาทรายข้าวมันจะมีเม็ดขาวๆที่บ่ทันสุกดี แต่ครั้งนี้เขามาเบิง อันนี้หลังจากที่เขากดให้มันอบไปแล้วพี่น้อง พี่น้องสังเกตว่าว่าเม็ดข้าว เม็ดข้าวมันจะสุกหมดเลยเด้อพี่น้อง นี่ครับ เม็ดข้าวมันสุกหมดสุเม็ดแล้วพี่น้องค่ะนี่ เอาง่ายๆแต่ว่า ปัญหามันก็คือมันติดหม้อแล้วครับพี่น้อง เพราะ นี่เราต้อง เอาไปแช่ น้ำอย่างดี แต่ว่าอันนี้ก็เป็นวิธีการนึ่งข้าวแบบง่ายๆครับ โดยใส่หม้อหุงข้าวมันก็สามารถ อ่า ได้กินข้าวเหนียวคือกันพี่น้อง ก็ อ่ะอันนี้เขาก็สามารถปิดปลั๊กได้แล้วพี่น้อง ถอดปลั๊กก่อน อันนี้เขาก็ปล่อยให้ เป็นเย็นครับอันนี้เขาก็สามารถ เอามากินได้แล้วพี่น้องเบิ่งนะ คือจังข้าวเขาหุงแหละครับเหนียวดีคือกัน คุณนะพี่น้อง ไงเหนียวเดี๋ยวเดี๋ยวลองซิมมันก่อน อืม ใส่ได้ครับพี่น้องซ้ำมะหุงข้าวซ้ำมะหนึ่งข้าวแล้วพี่น้อง นุ่มดีขึ้นกัน อืมฮ้อน อืม ซ้ำข้าวหนึ่งข้าวเหนียวแล้วพี่น้อง โอเคครับถือว่า หนึ่งหุงข้าวเหนียวกับ กินได้พี่น้อง บ่ยากครับนี่ เฮ็ดง่ายๆคือเฮาหุงข้าวเลยแต่ว่าน้ำพี่น้องอย่าไปใส่หลายเลยจะเข้ามันนิดเดียวครับ ถ้าเกิดว่าเฮาใส่หลายกว่านั้นมันสิแฉะเด้อพี่น้องเด้อเอามาฝากไว้ซ้ำนี้แหละครับ มื้อนี้ก็ สวัสดีครับ